ทุกคนว่าได้ไหมวันนี้วันนี้ ทุกคนว่าได้ไหม วันนี้ นี่คือคำเตือน คลิปนี้ประกอบด้วยคำหยาบแบบบุคคลชั้นจีและพฤติกรรมที่บ่เหมาะสมทั้งการบูลลี่ การกลั่นแกล้ง ทั้งหมดนี้เป็นการแสดงเพียงเท่านั้น น้องๆที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคสิ่งเสียงเด้อ
นี่เลย
เสียง ไป
ส่งเสียงตบมือหนึ่งเปเปอร์ ตอนนี้เราก็อยู่ในรายการนิเทศนิวหิ้วเกม
ตอนนี้เราไปอยู่กันที่ไหนกันคะ
ที่ไหน อ่ะที่ไหนอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ท้องเรือของโจรสลัด ตอนนี้นะคะเราก็ถูกจับตัวมาเพื่อพิชิตเกมเพื่อที่เราจะไปเป็นโจรสลัดคนต่อไป อ่ะตื่นเต้นกันละสิ
ใช่
งั้นเราไปฟังกติกากันเลย
มาฟังกติกาเกมคำต้องห้ามโจรสลัดกันประกอบหนึ่งจับฉลากติดคำต้องห้ามบนหน้าผากของแต่ละคน ซึ่งผู้เล่นจะไม่รู้คำต้องห้ามของตนเอง สอง ใครที่หลุดพูดคำต้องห้ามต้องออกจากเกม สาม มีเวลารอบละห้านาทีรอบสุดท้ายเจ็ดนาทีใครอยู่รอดจนเวลาหมดได้หนึ่งคะแนนและถ้าหากรอดแล้วทายคำบนหัวของตนเองถูกได้หนึ่งคะแนนหลอกล่อให้ผู้อื่นพูดคำต้องห้ามของตนเองได้หนึ่งคะแนนประกอบโดยจะเล่นเกมทั้งหมดสี่รอบแล้วนำคะแนนมารวมเพื่อหาผู้ชนะ
อ่ะโอเคเรามาเริ่มเกมแรกกันเลยค่ะ
โอเค
รับตา
คือลืมตาได้ยัง
เออถ้าติดเราก็ลืมเลย
คือตื่นเต้นไงว้าว
ว้าว
กูติดแล้วเหรอ
เออติดแล้ว
ติดยัง
กะเอาตายอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
มา เริ่มเลย
จับเวลา
อ่า
โอเค
โอเค
อืม
ไม่ไม่ไม่
จับ
อ่ะเริ่มเลยค่ะหัวข้อแรก คิดว่าคิดว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับการทำอาหาร
อ๋อใช่วันนี้เราถ่ายสองคอนเทนต์
ใช่
ใช่เมื่อเช้าเมื่อเช้าทำอาหาร
อืม
จะอ้วกแล้วค่ะ
กูน่าอยู่ของมึงเยอะเลย
ไม่คือน่ากินอ่ะคือไก่น่ะเหี่ยวหมดแล้ว
ก็มันน่ากิน
ไม่มะเขือน่ะมะเขือน่ะคือเละไปแล้วนะ
ยัง
จะทำซุปมะเขือเหรอ
ใช่ไหมคะ
คิดว่าไงคะ
เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเมนูอะไร
เออ
เมนูอะไรที่ทำ
แกงพิสดาร
อะไรล่ะ
เขียวหวาน
โอเคโอเค เป็นไงบ้างคะกิน ปรากฏว่าอร่อยไหม
อืมไม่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 อร่อยคือแบบก็กินได้แต่ว่าไม่กินดีกว่า
อ่า
อ๋อ
รสชาติเป็น
แล้วคิดว่ายังไงคะ
แต่ว่าไม่อร่อย
เมื่อกี้โดนสองคนอีนี่พูดด้วยพูดว่าอะไรหรอ
กูตายแล้วเหรอ
เมื่อกี้พูดว่าเป็นอะไรสักอย่างนี้แหละแล้วก็โดนมัน
ไม่ไม่ไม่อร่อยคือแบบก็กินได้แต่ว่าไม่กินดีกว่า
อ่า
อ๋อ
รสชาติเป็น
แล้วคิดว่ายังไงคะ
เมื่อกี้พูดว่าเป็นอะไรสักอย่างนี้แหละแล้วก็โดนมัน
รอบลองไฟหรือเปล่าเนี่ย
พูดว่าเป็น พูดคำว่าเป็นเหรอ
อ่ะ เหลือแค่
เหลือแค่สองคน
อีร้อน
กูบอกแล้วว่าแค่เล่นก็ตายกูบอกแล้ว
โอเคมาต่อ คิดว่ายิบเป็นไงครับอาหารที่ได้ชิม
ก็สร้างสรรค์ แล้วรู้สึกว่าอาหารของฉันอร่อยไหม
ไม่
นี่เห็นไหมความขี้บูลลี่ของกู
อาทายเลย
เขาบนหัว
อะไร
ดี
ว้า
กูบอกแล้วถ้ากูเล่นกูตายคนแรก
เราคือไปเกมไว
เกมไว
เกมไวมาก
พอพูดมากไง
ขอสรุป
แค่พูดคำเดียวกูตายแล้ว
คะแนนรอบแรกนะคะ
รอบแรกไปไวมาก
เกมเร็ว
เราเล่นเกมเร็วมากค่ะ
เบียร์คนพูดมาก
ต่อไปเรามาเริ่มรอบสองกันเลยค่ะ
โอเคค่ะเรามาพูดถึง vlog วันนี้ดีกว่าที่เราไปถ่ายเมื่อวานนะคะ
อืมอืมอืม
คิดว่าถ้าไม่ได้ทำแกควรจะทำอะไร
ต้มจืด
คิดว่า
ส้มต
อะไรนะถามว่าอะไรนะ
คิดว่า <laughs> อาหาร
อ่าอ่า
ที่เราคุยกันเราทำอะไรมึงวันนั้นโอเวอร์วาน
แกงกะหรี่
กบน่ะอีดอกเราจะมากบน่ะ
ผัดกบแกงกะหรี่
อะไร
ไม่ได้ว่า
อ่ะกูบอกแล้วกูตายกูเล่นไม่เป็น
ได้หนึ่งคะแนน
กูเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดกูเลยแบบ ไม่รู้ว่าจะชวนคุยเรื่องอะไร
โอเคโอเคมาต่อมาต่อ
อ่ะสี่ช่วงนี้รู้สึกว่าตื่นกี่โมง
อุ้ยร้อนไม่ไหวแล้ว
หรอ
ำเออเพราะว่าแบบมีเรียนแบบ
ก็สายอยู่นะ
เช้ามากนะเอาดี
no
สำหรับกูว่า
ปกติ
จริง
ฉันว่าเช้าไงสำหรับฉัน
ต้องนอน
สิบเอ็ดโมง
ต้องนอนกี่ชั่วโมงอ่ะถึงพอ
เออมาเหนือแล้ว
นอนวันละแปดแก้วกินข้าววันละ นอนวันละแปดแก้วกินข้าววันละ
กูบอกแล้ว
โอเคหลังจากที่เรานอนแล้ว
เออ
ทุกคนคิดเห็นว่ายังไงเราควรไปเรียนไหมพรุ่งนี้แปดโมงครึ่ง
ไป
อืม แล้วสีชอบออกกองกี่โมง
ไม่ปกติอะ ปกตินะ
อืม
ไม่ออก morning
หรอ
แต่เป็นออก
สี่รู้แล้วไง หัวนะ
ไม่ออกตอน morning แต่เป็นออก
อืม
อ่า
ตอน ตอนบ่าย
อืม
เออบ่ายแทนเพราะว่าพวกมึงกว่าจะตื่นใช่ปะ
อืม ก็ดูมีเหตุผล
ก็ดูมีเหตุ
เงียบไปค่ะ
ก็ดีก็
แล้วปกติถ้าแบบนัดไปทำงานอะคิดว่าแบบควรไปกี่โมง เวลาเวลาเราเราจะไปทำงานแบบเออข้างหน้าเราจะออกกองไปศรีสะเกษเนี่ย
อืม
ควรนัดกี่โมง
ของเวลากระเทย
เวลากระเทยคือเท่าไหร่
ตามใจ ตามใจ
กลัว
ตามใจ
เมื่อกี้มันปากสั่น
ไม่ตามใจพี่นางกอ
เออ
ตามใจพี่นางกอ
มึงมันยากอ่ะคำมันยาก
จริงคำยากมาก
คำมัน
แต่ว่าพวกนี้มันรู้คำแล้วนะเนี่ย
ไม่กูยัง
ไม่มึงรู้แล้ว
ไม่มัน
แล้วมึงรู้ไหมว่าคำของมึงอะไร
ไม่รู้
ถามไปตอบไปไง
อ่าอ่า
เพราะว่าไม่มีใครถามกูเลย
สิ่งที่ไม่ชอบที่สุดเวลาเรียนนิเทศ
ตายเอง ตายเอง
อ่ะต่อจากคำถามไปแล้วสิ่งที่ไม่ชอบที่สุดเวลาเรียนนิเทศ
อุ้ย
กูว่า
ว่า
เจ้าของชื่อดัง
ชื่อ
อ๋อบอกไม่ได้คือออกสื่อไม่ได้
เออออกสื่อไม่ได้
ทำไมอ่ะ
toxic ไม่เอา
ก็ออกไป
เจอคนคนนี้
ยี่สิบวิ
โอ้ยเฮียยากอ่ะ
อันนี้รู้แล้วไงมันเลยยากกูไม่รู้เขายังไงไง
มันยากจริง
Morning ค่ะ Morning คือสวัสดีตอนเช้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เช้านี้กี่โมง
สี่
หกโมงนะหกโมงก็คือ
หกโมงเช้าหรือหกโมงเย็น
หมดเวลา สองคนรอดได้ไปคนละหนึ่ง
ทายคำบนหัวนะคะ
ไปคำบนหัวต่อค่ะ
เช้า
ปะ
อะไรนะ
อืม
ไม่ใช่
ใช่ไหม
หวาย
กูบอกแล้วว่าออกกอง
ไม่แล้วสิ่งย้ำหลายรอบมาก
เออออกกองออกกองตอนแรกกูคิดว่าเขามาง่วงแล้วกูก็เลยพยายามไม่พูดไม่ค่ะนอน
อุ้ยมึงเหงื่อออกเลยเหรอ
มึงกูนึกว่าคำ
ร้อนอ่ะมึง
มามารอบต่อไปเร็ว
สามค่ะ
ตาค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
ขออนุญาตเตพูดไม่กี่คำเอง
อีวีรอยิ่งไม่พูดนะคะแบบอีรออืมอ่าใช่
อืมอืม
เออใช่ปะ
อืม
มันพูดเอง บริบทอะไรคะ
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เออพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อ่าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอดูก่อน
พูดถึงอาหารวันนี้อีกเช่นเคย
ใช่ใช่ก่อนเราจะมาถ่ายคือคุณแม่เลี้ยงข้าวค่ะ
อืม
ใช่
ชอบกันไหมวันนี้
ชอบ
รู้สึกว่าทุกคนชอบกันไหมสำหรับการถ่าย อี พี นี้
ชอบค่ะ
ชอบชอบ
ไม่คือถ้าเยี่ยมคือกลัวนะคะ
เออเขาพูดทุกคนต้องพูดชอบกันไหมสำหรับวันนี้รู้สึกว่าเป็นไงคะ
ก็เฟ
Good you
ก็ favorite เลย
ก็ favorite
หรอโอเคโอเคโอเค
เออ
โอเค
ทุกคนว่าได้ไหมวันนี้
ได้ได้
วันนี้ ทุกคนว่าได้ไหม วันนี้
บอดี้คิว อีเบอร์คิว บอดี้คิว
โอเคโอเคมาต่อมาต่อ
คิวเก่งมาก
หลังจากที่ทุกคนได้กินอาหาร รู้สึกว่ารสชาติมันเป็นยังไงคะ
Very good พูดภาษาไทยค่ะ
คือพูดถึง
ไปทางอังกฤษก็แล้ว
ให้พูดถึงรสชาติอีสัตว์
ก็ very good
แล้วตอนกลางคืนอ่ะมึงชอบรู้สึกยังไง
เฉยๆ
หรอ
ไม่เมื่อวานเอาตะขอตังค์พวกกูไปซื้อมาม่า
แรงมาก
ก็อยากกินอ่ะทำไม
แล้วทำไมต้องมากินอะไรตอนดึก
เออ
ก็อยากกิน <laughs> ก็อยากกินก็คืออยากกินทำไม แล้วไม่ชอบกินดึกเหรอ
เออ
ๆอืม
แล้วไม่ชอบกินดึกเหรอ
อืมอ้วน
แล้วไม่ชอบกินดึกเหรอ
หึ
แล้วเหมือนอีเปอร์เป็นคนฟังใหม่เดียวอีดอก คือถามบ้าง
เออคือถาม
ก็ถาม
ได้ เออ
หนักหัวหนักหัวมากตอนนี้คือหนักหัวเลย
เงยถามอีกรอบอ่ะมึง
อ่ะ
ทุกวันนี้มึงตื่นกี่โมง
อีกแหละ
จริง pattern เดิมเวอร์
เก้าเก้า
หรอ
เก้า
เรารู้สึกว่ามันเช้าไหม
ไม่
หรอ
ปกติ
เมื่อกูตื่นเป็นไง
ค่อนข้างที่จะนางกอ
นางกออะไรเกี่ยวกับอะไรกับนางกอเขาถาม
ก็แบบเวลา
เรื่องเวลา
เวลานางกอ
ว่าแบบ เออ สายไหมอะไรอย่างนี้
ก็ค่อนข้างที่จะเลท
นิดหนึ่งใช่ไหมโอเค อ่ะอ่ะมาพูดถึงเรื่องเครื่องสำอางกันดีกว่าเนาะตอนนี้แบบรู้สึกชอบการแต่งหน้ากูไหมตอนนี้
อืมอืมอืม
วิบวับมาก
แล้วพี่รอล่ะชอบไหม
โกล
ชอบไหม
ช้
กูก็ชอบหน้ามึงมันโกลดีโอเคไปต่อ
อืม
เราคิดว่าวันนี้อ่ะ
ไม่มันไม่เว้นให้พวกกูได้ถามเลย
เออ
คือถามคิวอยู่คนเดียว
อ่ะให้
ก็ถามสิมึงถามอะไร
อ่ะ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 
อ่ะ
ให้รีเชลลองถามหน่อย
อ่ะริเชลถามหน่อยค่ะสักนิดสักเล็กน้อยว่าชอบอะไรยังไงเป็นยังไงการกินการ
เออ
มาของเราวันนี้เป็นยังไงสู้ขนาดไหนกว่าจะถึง อำเภอแห่งนี้คะ
เออ
โอเคค่ะ
คิดว่าวันนี้เรา
คือเขาถามมึง
เอาเหรอ
เออเออเออ
เออให้มึง
เอามึงถามว่าอะไรนะขอทวนหน่อย
เออไอ้ถามมึงแล้วแหละ
ตอนที่เจอผัวครั้งแรกก่อนจะคบกับผัวเนี่ย รู้สึกยังไงที่เจอเขา
เกลียด
หรอแล้วพอได้คุยได้อะไรก็เริ่มรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกว่า
กันบ่อยปะ
อุ้ย
รู้สึกว่าเหี้ยเหมือนเดิม
หรอ
แรงเกิน
คือมึงแบบเจอกันปุ๊บมึงเกลียดแล้วมึงก็คบกับเขา
เออมึงเขาไปเกลียดเขาได้ไงคะ เอาดีไปเกลียดเขาเป็นจะไปเกลียดเขาได้ออกกล้องนะคะ
มันบอกว่า อ๋ออะไรวะ <laughs> มันบอกกูว่า
เหลือเวลาสามสิบวินาที
โชว์ขยันเหรอ
อะไร
อะไร
กูกูกูบอกกูมันบอกกูว่ามันชอบคนขยัน
ตายเอง
ถ้ากูเล่นก็คือกูจะตาย
โอเคโอเคมาต่อกัน
อ่า
เราจากที่อ่ะเป็นยังไง คบกับผัว เป็นไงคะ
ตอบดีๆนะ
ก็อ่อมช่วงนี้
หมดเวลาค่ะ
ไม่มีใครถามกูเลยกูไม่รู้เลยว่าคำบนหัวกูอะไร
ก็ถามแล้วมันไม่โดนอ่ะ
อ่าอ่าบีลอส
กูไม่รู้นะกูไม่ชอบพูด
แต่กูยังไม่รู้ครับเลย
คิดว่า
ไม่แล้วมันไม่ค่อยพูดนะ
เอามั่วไปเลย
นี่ครับ
ไม่มีใครโตจง
นี่แคป
กูเจาะจงบ่อยมาก
เขาพูดกันบ่อยมากจริง
นี่แคปเขาว่าเพื่อน
กูพูดบ่อยมากเออ
หรอ
อืม มาพูดเลยแล้ว
หมด
เอา พูดค่ะมึงจะมาคืออะไร
ไม่รู้อ่ะ
เดาเดาเดาสาม
ก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้
โอ้ย
กูพูดคำว่ากินบ่อยมาก
อ่า
คิดว่าคำบนหัวคืออะไรคะ
ดึก
ดึก
ดึกไม่ใช่
หัวฟูมากเนยใช่ คำว่าสายเหรอ
อ่ะเรามาสรุปคะแนน
มันกูรู้ว่ามันมันเลท
สรุปคะแนนรอบที่สามนะคะ อ่ะ
โอเค
รอบสุดท้ายพร้อมกันไหมคะ
พร้อมค่ะ
ขอขอท่า boost energy หน่อยสักคนละท่า
ท่านี้เหรอ
รอบสี่แล้วตอนนี้
โอเคโอเครอบสุดท้ายมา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 
พร้อมไหมคน
ขอสักเจ็ดนาทีได้ป่ะรอบสุดท้าย
อ่ะรอบสุดท้ายขอเจ็ดนาที
โอเค
ขอถามเปเปอร์หน่อย
อย่าพูด
คือ
เตรียมมาแล้วค่ะเตรียม
คือมึงรีบเกิน
พร้อมเริ่ม
อยากถามว่าวันนี้ขับรถเป็นยังไงตากล้อง
เลีย สุด
เออ แล้วแบบคืนนี้จะไปไหนเปเปอร์บอกได้ไหมออกสื่อได้ไหม
เป็นดาราไงออกสื่อไม่ได้
อุ๊ยเดี๋ยวบ้านแตก
หรอ
บ้านแตก
ไม่ได้
คิดว่า
มัน
ตายเองตายเอง
ได้เอค่ะได้เอโอเค ต่อไป
เฮ้ยทำไมมันแบบ ว้า กูเล่นได้สองนี้
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
ถ้าเต็ม
ตายบอกแล้วกูเล่นห้าตากูก็ตายเองห้าตาเลย คือพูดเองนะไม่มีใครทำอะไร
โอเค
อืม
คือ
เนยลองบอกสิ่งที่ชอบในชีวิตนี้ชอบอะไรบ้าง
คือพี่
เสื้อผ้า
อืมอะไรอีกอ่ะอ่ะอีกอีกสามอย่างอ่ะอีกแล้วอีกอย่าง
เครื่องสำอาง กางเกงใน
แค่นี้หรอ
ก็ถามอย่างไง
อยากดมของผู้ชายเหรอ
ไม่ใช่ จะบ้าเหรอ
คือชอบผู้ชายขนาดที่จะเอากางเกงในเขามาดมเลยเหรอ คือคลั่งผัวขนาดนั้น
ไม่โอ้ยเขาหมายถึงว่ากางเกงในมันน่ารัก
อืม
ก็เลิศก็ไหลอยู่
อ่ะอ่ะลองมาคุยเรื่องความรักกันสักเล็กน้อยดีกว่าสำหรับคนที่ยังไม่มีแฟนและมีแฟนกันดี
อ่าอ่าอ่า
เออ
เออ
กว่าเนาะ
คือไม่มีแฟนค่ะ
โอเค เป็นไงบ้างคะรู้สึกว่า
โสด
อีหานี่ก็เลิศเกินมีผัวก็บอกว่าโสดขอม้วนเสือ
ก็ไม่
ได้ข่าวว่าบินไปมอกับอีเข็มจริงไหม
ด้วยนะคะ
บินบินไป
ตอบจริงไหม
No
ไม่จริงเหรอแล้วไปยังไงอะ
นั่งรถไป นั่งรถไป
นั่งรถไป
ไม่ค่ะของพวกนี้มันง่ายไง
กูยังไม่รู้เลย
หรอ
หรอ
เออ
อืมมึงคิดว่ากูชอบอะไร ในชีวิตนี้ชอบอะไรแบบสามอย่างอะ
มึงชอบความเลิศ
อืมหนึ่ง
ความปัง
อืม
ความ แบ๊ว
ไม่เอาที่เป็นคำนามครับพี่เอาที่เป็นคำนาม
คำนามก็
ก็คำนามนะเมื่อกี้
ง่ายเกินอ่ะเนาะ
เวลาเวลาแบบกลับมออ่ะเอ้ยกลับมอสันกลับห้องแล้วแบบ
เออ
คุยกับ ผัว
หัวเหนียวมาแล้ว
ผัวรู้สึกยังไง
เหนื่อยแล้วขาเปียก เฉยเฉย
หรอ
เขาไม่คุยกับกู
ไม่หรอกหัวกูน่ะผมกูไปแบบ
ถามกูบ้าง
เออเคยแบบ เห็นเล่น Tinder อยู่
อืม
เป็นไงเจอผู้ชายแล้วเราเป็นไงบ้าง
เองเองจบแล้ว
ให้ทายค่ะบนหัว
โสด
No
มีรอดรอดเนาะมีรอดรอด
อุ้ย
เลิศว่ะ
อ่ะเรามาสรุปคะแนนรวมนะคะ ความรู้สึกที่เล่น
ร้อน
เออแต่ร้อนจริง
ก็สนุกค่ะก็ดูโง่ๆดีเพื่อน
ก็อยากแบบไปยั่วโจรสลัด
เออก็อยากไปยั่วโจรสลัดแล้วแบลอยากมีแฟน
ใช่
อยากมีแฟนค่ะ รับสมัครแฟนนะคะ ขอหน่อยนะคะ
งั้นปิดรายการ
โอเคงั้นปิดรายการกันดีกว่า
โอเคงั้นเราก็
ฝาก contact
โอเค contact นะคะ
อยู่ข้างล่างนะคะ
นี่เลยค่ะ
จำไม่ได้ จำไม่ได้
ตรงนี้ค่ะ คลิกมาเลยนะคะพร้อมตอบ
คลิกมาเลยนะคะ
คลิกเลยค่ะ
เอาละค่ะปิดรายการเลยดีกว่า
โอเคปิดรายการกันดีกว่า เพราะว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยอ่อม boost ละตอนนี้ต้องการ boost ในการนอน
อ่ะตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้อง
เออ
ออกจากที่นี่กันแล้ว งั้นเราก็จะไปล่าวันพีชกันต่อ
โอเค โอเค
โอเค
สำหรับวันนี้ พวกเราก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่ได้เข้ามา ร่วมเล่นเกมไปกับ เราชาวนิเทศนิวส์ทุกคนนะคะ
ขอบคุณคนที่เข้ามาดูนะคะ
ก็ถึงเวลาอันเหมาะสมและสมควรและควรค่าแก่การปิดรายการแล้ว
รีตอง
ใช่เราจะไม่แบบพิธีรีตองนะคะ เราทุกคนขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
โจรสลัดมาแล้ว
ร้อนร้อนนี้อ่ะ